สวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมเปรม BorntoDev นะครับวันนี้เราก็อยู่กับบทเรียนตอนที่ 5 แล้วนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมแบบ Object Oriented Programming ด้วยภาษา C# นั่นเอง โอเค เราลองกลับมาอยู่ในโปรเจกต์เก่านะครับผมที่ชื่อว่า Lab OOP WPF นะครับผมที่เอาไว้หาเกี่ยวกับรายละเอียดของชื่อพนักงานนั้นๆนั่นเองเนาะให้เราลองกลับไปที่ตัว main page windows.xaml.cs นะครับผมเราก็อาจจะเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับผมที่เป็นโค้ดที่ ค่อนข้างที่จะ ทำทุกๆครั้งใช่ไหมครับเวลาเราสร้าง Object ใหม่ใช่ไหมครับอย่างเช่นว่าการกำหนดชื่อนามสกุลตัว ID หรือว่าตัวตำแหน่งใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่า มันทำทุกครั้งอย่างเงี้ยเราสามารถย่อได้ไหมมันทำทุกครั้งที่เราประกาศ Object ด้วยไงนี่ไงประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับทุกๆครั้งที่เราประกาศ Object เนี่ยเราอาจจะต้องใส่ชื่อนามสกุลตำแหน่งอะไรทุกครั้งเนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้วเรามีสิทธิ์เรามีทางที่ดีกว่านี้ไหมในการกำหนดมันนะครับผมคำตอบคือมีแน่นอนนะครับและมี1ตัวเลยเนี่ยที่สำคัญมากๆเลยสำหรับการเขียนโปรแกรมแบบ Object Oriented Programming เนี่ยรู้สึกว่าผมจะพูดคำว่าสำคัญมากๆเลยทุกตอนเลยเนาะ ก็อันนี้ก็คัดมาแต่เนื้อๆแล้วกันคำนี้เนี่ยชื่อว่า constructor นั่นเองนะครับผมไม่ว่าเราจะกลับไปเขียน Java หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราอาจจะเจอคำนี้เหมือนกันนะครับผม constructor คืออะไร constructor คือชื่อ method ที่ชื่อเดียวกับ class นั่นเองนะครับผมเอาไว้ใช้ตอนที่ object เราถูกสร้างนั่นเอง ก็คือว่าเมื่อ object นั้นๆถูกสร้างโค้ดภายในนั้นก็จะทำงานนั่นเองนะครับผมโอเคไหม ดังนั้นถ้าเกิดว่าเมื่อ Object เราถูกสร้างแล้ว เราต้องการที่จะกำหนดชื่อนามสกุลตำแหน่งหรือว่า ID ของเราเนี่ยไปจากตรงนั้นเลยได้ไหมโดยที่ไม่ต้องกำหนด property ในลักษณะนี้คำตอบคือได้เช่นกันนะครับ อันดับแรกเลยให้เราไปที่ class employee.cs ตรงนี้นะครับผม โอเค ให้เราทำการสร้าง method ที่ชื่อเดียวกับชื่อ class ครับจำได้หรือเปล่าเอ่ย เมื่อกี้ที่บอกไปเนาะ method ชื่อเดียวกับชื่อ class เป็น public นะครับผมเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว class เนี่ยเวลาเราสร้างเป็น object เนี่ยเราจะใช้งานจากภายนอกใช่ไหมครับ ดังนั้นเป็น public นะครับผม public เสร็จแล้วใส่เป็นชื่อ class ได้เลย ชื่อ class ตัวนี้คืออะไรเอ่ย employee นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ปีกาเปิดปีกาปิดนะครับผมวงเล็บเปิดวงเล็บปิดด้วยนะครับ โอเคครับ method นี้ชื่อเดียวกับ class แล้วใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดว่าเวลาเราต้องการจะทำอะไรเนี่ย เราก็ พิมพ์คำสั่งลงไปภายในปีกาตรงนี้ได้เลยนะครับผมสามารถพิมพ์คำสั่งของเราลงไปได้เลย อย่างเช่นว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสร้าง Object ตัวใดสักตัวหนึ่งเนี่ยมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอย่างอื่นนะครับผมก็อาจจะอย่างเช่นว่า ให้มันทำการเซตสี default ให้เราเลยนะ ชื่อ default ให้เราเลยนะใช่ไหมครับ ประมาณนั้นครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะรับค่าอย่างอื่นจากภายนอกเนี่ยอย่างเช่นว่าตัวชื่อนามสกุลตรงนี้อาจจะรับจากภายนอกใช่ไหมครับเราสามารถใส่เป็น argument ตัวหนึ่งได้เลยนะเป็น parameter ตัวหนึ่งได้เลยนะครับผมอย่างเช่นว่าเป็นเรารับอะไรเข้ามาบ้างนะครับ เรารับ ID นามสกุลชื่อ ID ชื่อนามสกุลนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกมีตำแหน่งใช่ไหมครับผม โอเค เราก็ใส่ไปได้เลยเหมือนกันครับผม int integer ลงไปตรงนี้นะครับผม id ก็ได้เนาะแล้วก็ string นามสกุลใช่ไหมครับผมชื่อใช่ไหมครับผม name เราก็สามารถใส่ไปได้เลยเนาะ string last name นะแล้วก็ string position ใช่ไหมครับ นะเพื่อที่บอกตำแหน่ง เราก็สามารถใส่อย่างนี้ได้เลยเช่นกันนะครับผม เพราะว่าเวลาเราเรียกใช้งานเนี่ย เราก็สามารถใช้งานผ่านตัว constructor ตัวนี้ได้เลย แต่ว่าพอเรากลับมาเนี่ย เราจะพบว่าอะไรครับ เกิด error ขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเกิดใครเคยเขียน Java มาก่อนเนี่ย ก็แน่นอนนะครับผม ก็ เป็นปัญหาเดียวกันเนาะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้าง constructor ใช่ไหมครับผม ที่มีการรับค่าจากภายนอกอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าผมต้องการที่จะใส่ชื่อนามสกุลหรือใส่อะไรลงไปเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่ามีการเรียกใช้อย่างอื่น อย่างเช่นตัว เปล่าๆเนี่ย เหมือนกับตอนแรกที่เราไม่ได้สร้างเนี่ย เราก็ต้องสร้างให้มันด้วยนะครับผม เพราะว่ามันจะไม่รู้จักนั่นเอง public employee เปล่าๆไปอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีการทำงานอะไรนะครับ ก็เว้นว่างๆไว้อย่างนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามีการทำงานอย่างเช่นว่าในกรณีนี้ เราจะให้ใส่ชื่อนามสกุลอะไรลงไปในนี้ใช่ไหมครับ เหมือนใส่เป็นคล้ายๆกับการใช้งาน method ทั่วไปเนาะที่มีการใส่พารามิเตอร์ลงมา เราใส่ลงไปในนี้ได้เลยเช่นกันครับผม อย่างเช่นว่าเป็นอะไรดีล่ะ เป็น1ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลไป เนี่ยก็ก๊อปมาเลยก็ได้ครับก๊อป แปะ อย่างนี้ได้เลยนะครับก๊อป แปะอาจจะงงนะครับผม เพราะว่า เป็นความรู้ใหม่เนาะ แปะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีบอกว่า ลำดับของพารามิเตอร์เนี่ยเป็นอะไรบ้างเป็น ID name last name ก็เท่าที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้นะครับ เห็นไหมเสร็จแล้วไงต่อ คราวนี้เนี่ย เมื่อเวลาสร้าง Object มาเนี่ย พวกข้อมูลพวกเนี้ยครับผมที่เราใส่ไปตรงนี้ ก็จะไหลเข้ามาครับ ไหลเข้ามาสู่ตรงนี้นั่นเอง เห็นไหมพอไหลเข้ามาสู่นี้ปุ๊บ เราสามารถเซตค่าต่างๆ จากภายในนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาลองเลยดีกว่าเนาะ จะได้หายสงสัย ID นะครับผม อันนี้ผมเรียกใช้ผ่านตัว property แล้วกันเนาะ ไม่ได้เรียกใช้ผ่านตัว field ด้านบน ID เท่ากับ ID ที่รับเข้ามานะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกมี name สังเกตนะครับผม ตัวหน้าตัวใหญ่เนี่ยก็จะเป็น property นะครับผม เวลาเราเซต ผ่าน property นะครับผม ก็เท่ากับ name last name ที่เป็นตัวใหญ่เท่ากับ last name ที่รับเข้ามานะครับผม นี่ position ที่เป็นตัวใหญ่เท่ากับ position ที่รับเข้ามานั่นเอง แค่นี้ครับ ทุกๆครั้งที่เราเรียกที่เราสร้าง object แล้วเนี่ย แล้วผ่าน ใส่พารามิเตอร์ลงไปตามลำดับขั้นตอนตามนี้นะครับผม โค้ดภายในนี้ก็จะทำงาน ซึ่งภายในนี้ทำงานเนี่ยยังไงต่อ ภายในนี้ทำงานปุ๊บก็คือการ set property set ตัวค่าต่างๆ ให้มันเลยนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเซตอย่างนี้ทีละตัวทีละตัวทีละตัวเหมือนเดิมนะครับ แค่เรายัดโยนค่าเข้าไป เสร็จแล้วโค้ดภายในนี้ทำงานภายในนี้ในกรณีนี้เราให้เป็นเซตค่าลงไปใช่ไหมครับผม ดังนั้นก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ดังนั้นเราลบตรงนี้ไปได้เลย แล้วไงต่อตรงนี้ก็เช่นกันครับ ใส่ได้เช่นกัน อันนี้ขอก๊อปโค้ดด้านหลังมาวางเนาะ แปะ แล้วเราก็ใส่เลยครับก๊อปแปะ ก๊อปแปะ ก๊อป แปะ แล้วเราก็ปิด ลบส่วนเก่านี้ไป เห็นไหมครับ สังเกตว่าโค้ดเราเนี่ยก็จะ clean ขึ้นมานะครับ เพราะว่าบางส่วนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องเซตทุกครั้งเนี่ย เวลาเราสร้าง Object เนี่ย เราก็ย้ายลงมาอยู่ในตัว Constructor ได้เลยนะครับผม หาย เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ เราประหยัดโค้ดไป เราประหยัดพื้นที่ไปได้หลายบรรทัดเลย เห็นไหมครับ โอเค แล้วเราลอง run ดู เอว่าลอง run ดูแล้ว property พวกเนี้ย ค่าพวกเนี้ยจะถูกเซตไว้จริงไหมนะครับ จำได้หรือเปล่าเอ่ยโค้ดด้านล่างนี้คืออะไร ก็แค่การ add ตัว object ของเราเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยใส่ลงไปใน list เท่านั้นเองนะครับผม ก็คือใส่ลงไปในแถวยาวๆแถวหนึ่งเสร็จแล้วก็ให้วนซ้ำเพื่อหาว่าตัวที่กรอกมาใน text box ตรงเนี้ยมีค่าเหมือนกันไหม ถ้าเหมือนกันก็ให้ตัวข้อมูลทั้งหมดเนี่ยแสดงออกมานะครับผมกด start ได้เลย เรามีชื่ออะไรบ้างนะครับผม เรามีชื่อพวกนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ เราใส่เป็น ID เนาะ เวลาเราค้นหา ดังนั้นเราก็ใส่ ID ลงไปเลยครับ เป็นคนที่2จึ๊บ เห็นไหมครับ ก็คือ property เนี่ยทุกอย่างเนี่ยถูกเซตตามปกติเนาะ เห็นไหมเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ค่าพวกนี้ก็จะออกมาไม่ได้นะผม เพราะว่าเราไปดึงมาจาก property ของมันนะครับ เห็นไหมก็ไม่ยากนะครับผมสำหรับการทำของพวกนี้เนาะ ก็สังเกตไหมครับว่าทำไมว่าเราเนาะอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันเนาะ เป็นเรื่องแถมแล้วกันสำหรับวันนี้ สังเกตไหมครับว่าทำไมเราตั้งชื่อ method 2ตัวซ้ำกันได้นะ การตั้งชื่อ method 2ตัวซ้ำกันได้เนี่ย สิ่งนี้เรียกว่าการ overloading นั่นเอง การ overloading เนี่ย method 2ตัวซ้ำกันได้เนาะ อย่างที่เห็น แต่สิ่งที่แตกต่างกันคืออะไรครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ให้คิด 1 2 3 สิ่งที่แตกต่างกันคือ argument นั่นเอง เห็นไหม เพราะว่าเราสังเกตไหมครับว่าทุกอย่างมันเหมือนกัน ยกเว้น argument ก็คือตัวที่ใส่พารามิเตอร์ด้านหลังเนี่ย พวกเนี้ยมันต่างกันนะครับผม แล้วเราจะทำไงกับมันได้อีก สิ่งที่เห็นสำคัญเลยเนี่ยสำหรับการ overloading เนี่ย มีตัวหนึ่งครับผมที่เราใช้กันบ่อย ก็คือตัว message box.show นั่นเอง message box.show เนี่ยมี overload อยู่หลายตัวเลยนะครับผม วงเล็บเปิดวงเล็บปิดตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันมี 1 2 3 4 เห็นไหมครับ สังเกตว่าตัว parameter เนี่ยเหมือนตัวแรกเนี่ย ถ้าวงเล็บเปิดวงเล็บปิดไปเนี่ย1 of 20 1 of 12 เนี่ย เราจะพบว่าใส่อะไรครับ string ไป 1 ตัวใช่ไหมครับ ตัวที่ 2 ใส่ string กับใส่ caption ใช่ไหมครับ ตัวที่ 3 รับเป็นตัว window ลงไปแทนนะครับผม แล้วก็รับเป็นตัว string ลงไปแทน สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็คืออะไรครับ คือจำนวนพารามิเตอร์นั่นเอง กับประเภทของพารามิเตอร์นั่นเองนะครับผมที่ยัดเข้าไป แต่ว่าใช้ method ตัวเดียวกันเห็นไหม แล้วเราก็จะสังเกตได้ว่าทุกๆอย่างเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีการทำงานเหมือนกัน มี message box show ออกมาเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันออกไปคือข้อมูลว่าเราจะยัดอะไรลงไปใส่นะครับ เราก็จะใช้อยู่ใน method ตัวเดียวกัน ชื่อเดียวกันเลยนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องสร้างเป็น message box show 1 show 2 show 3 ซึ่งเยอะนะครับผมมันเยอะมากเนาะแล้วเราจะลองเล่นอะไรกับตัวoverloading ดีล่ะ เราอาจจะลองนี่ก็ได้ครับ เราอาจจะลองตัว constructor ตัวนี้แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ย เราอาจจะมีแค่เซตชื่อนามสกุลเฉยๆใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่เซตเลย เอาเริ่มจากไม่เซตเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราสร้าง M4 ขึ้นมา 1 คนแล้วกันโอเค employee M4 นะครับผม เท่ากับ new employee ถ้าเกิดว่าเราเปล่าๆอย่างเงี้ย ข้อมูลภายในควรจะเป็นอะไรครับ ข้อมูลภายในชื่อนามสกุลอะไรพวกนี้ก็ควรจะว่างเปล่าใช่ไหมครับ เราก็อาจจะกำหนดเลยเท่ากับว่างเปล่า อาจจะเท่ากับ0ก็ได้ครับ หรือว่าอาจจะเท่ากับอะไรก็ได้เนาะถ้าเกิดไม่มีการกำหนดอะไรก็ให้มันเท่ากับ0ชื่อก็เท่ากับเปล่าๆไปนะครับ นามสกุลก็อาจจะให้เท่ากับเปล่าๆไป แล้วก็ตำแหน่งก็อาจจะเท่ากับเปล่าๆไป เพราะว่าเป็นค่าที่ไม่ถูกเซตมาเนาะแล้วเราลองดูว่าตัวที่0เนี่ย คนที่อยู่ที่0เนี่ยจะมีค่าเป็นยังไงนะครับ ผมลองรันดู0จึ๊บ เวลากด button run ปุ๊บมันก็จะ อ๋อ เราลืมนี่ เราลืม add ลงไปใน list นะครับ ก็คือแม้ว่าจะมี object ตัวนั้นอยู่จริง แต่ว่าเราไม่ได้เข้าแถวมันเนี่ย มันก็จะไม่มีค่าขึ้นนะครับ เอาเป็น0เอาเป็น 99 เหมือนเดิมแล้วกัน ถ้าเกิดว่าไม่มีการเซตอะไรก็ให้เป็นเลขที่ 99 นะครับผม หรือจริงๆก็ควรจะเป็นเลขที่0เนาะ 99จึ๊บก็จะขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับว่าไม่มีชื่อไม่มีนามสกุล หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆเนี่ยเราอาจจะเซตเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับผมที่ดีกว่าการเซตว่างๆอย่างนี้ อย่างเช่นว่าสมมติเนาะสมมติว่าเป็น0เหมือนเดิม เราก็อาจจะเซตว่าชื่อเนี่ยไม่ระบุก็ได้ครับผมไม่ได้ระบุไว้นะครับผมไม่ระบุเนาะถ้าเกิดว่าไม่มีการเซตชื่อก็ไม่ระบุไว้แต่ถ้าเกิดว่ามีการเซตในกรณีนี้เห็นไหมว่ามันเซตทุกอย่างเลยในรอบเดียว แต่ถ้าเกิดบางทีเนี่ยเราอาจจะแค่เซตแค่ชื่ออย่างเดียวหรือนามสกุลอย่างเดียวเนี่ยตำแหน่งอาจจะยังไม่มีเนี่ยเราก็สร้าง constructor อีกตัวครับผมสร้าง method อีกตัว public เห็นไหมครับว่ามันชื่อเดียวกันได้ แต่ถ้าเกิดชื่อเดียวกันแล้วพารามิเตอร์เหมือนกันเนี่ยมีปัญหานะครับผมเห็นไหมอย่างเช่นว่าไม่มีเหมือนกันไม่มีการรับอะไรเข้ามาเลยเหมือนกันเนี่ยมันก็จะบอกว่าตัวเนี้ยมันถูกประกาศไว้แล้วนะ มันถูกสร้างไว้แล้วนะ ดังนั้นเราก็แก้พารามิเตอร์ให้เป็นอย่างอื่นครับผม id String name แล้วก็ string last name นะครับผม โดยที่เราไม่มีการรับตำแหน่งเข้ามา เห็นไหมครับ สิ่งที่แตกต่างกันออกไปคือจำนวนพารามิเตอร์ที่เรารับเข้ามานั่นเองนะครับผม แม้ว่าชื่อเหมือนกัน แต่ว่าเวลาเรียกใช้งานจริงๆเนี่ย เราก็เรียกใช้งานสักตัวใดสักตัวหนึ่งใช่ไหมอย่างเช่นในกรณีนี้ตัวสุดท้ายเราไม่ได้ใส่อะไรลงไป การทำงานจะอยู่ในไหนครับ การทำงานก็จะเข้ามาในนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ครบ 4 ตัวเลยเนี่ย โดยที่ตัวแรกเป็น string เอ้ยเป็น int เป็นอะไรเนี่ยตามลำดับอย่างเงี้ย มันก็จะทำงานตัวด้านบนนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์มา 3 ตัว มันก็จะเข้าทำงานตรงนี้นั่นเองนะครับผม โอเคไหมครับ ดังนั้นเราก็ใส่เลยครับ อาจจะเป็น 4 แล้วกันเนาะ แล้วก็เห็นไหมมันก็จะบอกว่ามีอะไรบ้าง เราสามารถใส่อะไรลงไปได้บ้างนะครับผม ถ้าเกิดเปล่าๆเงี้ย มันก็จะมี 3 ตัวให้เราเลือกใช่ไหมครับ อย่างเช่นที่เราทำไว้ตอนเมื่อกี้ก็คือ ตัวที่ไม่รับอะไรเข้ามาเลย รับ int เข้ามา รับ int เข้ามา ดังนั้นเราก็ใส่ int เป็น 4 แล้วกัน เห็นไหมพอ 4 เนี่ยมันก็จะเหลือ 2 ตัว ก็คือตัวแรกกับตัวที่มี 3 ตัวนะครับผมในการรับเข้าไป กับตัวที่มี 4 ตัวในการรับเข้าไป ก็คือใส่ชื่อนามสกุลตำแหน่งครบกับมีแค่ชื่อนามสกุลเฉยๆนะครับผม ก็ใส่เลยครับ hello world แล้วกัน มันจะแยกตามจำนวนนะครับผมที่เราพิมพ์เข้าไป เห็นไหมถ้าเกิดอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าอะไร เพราะว่า 3 ตัวเนี่ย แล้ว int string string เนี่ย มันทำงานนี้นั่นเองนะครับผม ดังนั้นเราก็ใส่ไปเลย 3 ตัว โอเคไหมครับ เพราะว่าเหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราก็ก๊อปโค้ดมาวางยกเว้นตัว position ตัวเดียวนะครับผม เพราะเราไม่ได้รับอะไรเข้าไป เสร็จแล้วก็กด start เลยครับ นี่ id 4 มันมาแล้วใช่ไหมดังนั้นเราก็พิมพ์ 4 ไปเลย เห็นไหมครับ ชื่อว่า hello world เหมือนกัน แต่ position เนี่ยว่างๆอยู่ ซึ่งจริงๆ position ที่ว่างๆอยู่เนี่ย มันควรจะเป็นอะไรครับ มันควรจะเป็นไม่ระบุใช่ไหม ดังนั้นเรามีวิธีไหมครับ ถ้าเกิดว่าไม่งั้นเราจะพิมพ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอ ถ้าเกิดว่าเรามี constructor บางตัวเนี่ยที่เราต้องการจะเรียกใช้มันตลอดทุกครั้งเนี่ย เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการเรียกใช้บางส่วนหรือว่าทุกส่วนเนี่ย หมายถึงว่าตอนแรกมาปุ๊บให้ทำงานตัว employee ก่อนนะ แล้วก็ค่อยทำงานตรงส่วนที่มันมีรับค่าเข้ามาเนี่ย สามารถทำได้ไหมคำตอบคือสามารถทำได้เหมือนกันครับผม ก็คือเราไม่ต้องมานั่งเขียนใหม่โดยการก๊อปโค้ดทั้งหมดมาแปะนะครับผม แต่ว่าลดการทำงานของเราลงนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ากรณีนี้เราต้องพิมพ์ว่าอะไรล่ะ position เท่ากับไม่ระบุใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้ไม่ระบุ มันไม่ระบุมาเลยเนี่ย เราก็อาจจะใส่ลงไปอย่างนี้ครับ this วงเล็บเปิดวงเล็บปิดแค่นี้ครับผม ก็คือว่าให้มันทำงานตรงส่วนของตัวแรกก่อนนะ ตัว this ก่อนนะ ก็คือตัวแรกสุดเลยเนี่ยที่ไม่มีการรับเข้ามาเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าจะมีการรับเข้ามาเราอาจจะใส่เป็นตัวเลขใส่เป็นอะไรลงไปเนี่ย มันก็จะเรียกใช้งานผ่านตัว Constructor ตัวอื่นๆนะผม เพราะว่า this เนี่ยก็คือการเรียกใช้งาน constructor เนาะเนี่ยมันก็จะเรียกใช้ผ่านตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ argument ครบ 4 ตัว มันก็จะเรียกใช้งานผ่านตัวนี้แทนนะครับ ตอนนี้เราเอาแบบไม่ระบุก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะให้มันใส่ทุกตัวว่าไม่ระบุก่อน เสร็จแล้วปุ๊บก็ให้บอกว่า id เนี่ยเท่ากับอะไรเซตค่าลงไปนะครับ โอเคไหมดังนั้นกด start ดู ดูความแตกต่างนะครับผม ลองดู id ที่ 4 สิ เห็นไหมครับ ไม่ระบุก็มาแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนแรกสุดเนี่ย มันบอกว่าให้มันไปทำงานใน this ก่อนครับผม ดังนั้นใน this คืออะไร ใน this คือวงเล็บ เอ้ย ใน this เนี่ย เห็นไหมเราเอาเมาส์ไปวาง คลิกมันเนี่ย มันก็จะชี้มาที่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ดังนั้นมันก็บอกว่าให้มันไปทำงานตรงนี้นะ ตัว constructor ตัวนี้นะ ดังนั้นมันก็จะเข้าไป set id เท่ากับ0ไม่ระบุ ไม่ระบุ ไม่ระบุ เสร็จปุ๊บ มันจะมาทำงานในนี้ ซึ่งเราก็มี id แล้วใช่ไหมครับ จาก id เท่ากับ0เนี่ย ก็จะเปลี่ยนครับผม ชี้ไปที่ id เท่ากับตัวที่เรารับเข้ามาแทน ส่วนชื่อนามสกุลก็เหมือนกันครับผม ก็คือเรารับเข้ามา แต่ว่า position เนี่ย เราไม่ได้แก้ไขค่าอะไรมันใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็จะเป็นไม่ระบุอยู่เหมือนเดิม โอเคไหมครับ ดังนั้นเราลองกด start ดูอีกรอบแล้วกันเนาะ เราก็ลองเล่นดูว่า id เท่ากับ 1 เป็นไง เหมือนเดิมใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรียกใช้งานผ่านตัวบนเลยนะครับ ตอนแรกเห็นไหม argument ครบ 4 ตัว เรียกใช้งานผ่านตัวบนเลย แต่ถ้าเกิด 3 ตัวล่ะ ของตัวเลขที่ 4 ล่ะ ผู้ใช้หมายเลข 4 ล่ะ ก็ใส่ไปครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นไม่ระบุแทนใช่ไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเข้าทำงานตรง this ก่อน ก็คือตัวนี้ก่อนปุ๊บทำงานเสร็จปุ๊บแล้วค่อยไปทำงานด้านบน ซึ่งตัว position เนี่ยด้านบนไม่ได้กำหนดอะไรไว้ แต่ด้านล่างเนี่ยที่ตอนแรกทำงานเนี่ยมันกำหนดไว้ก่อนว่าไม่ระบุ ตอนหลังก็ไม่ได้ไปแก้ไขอะไรมัน มันก็กลายเป็นไม่ระบุอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมนะครับผม โอเคไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้ไปในวันนี้นะครับผมก็คือการทำแบบ overloading overloading คืออะไร overloading คือชื่อ method ชื่อเดียวกัน แต่ว่าตัวพารามิเตอร์นั้นแตกต่างกันนะครับผม แตกต่างกันที่ลำดับที่จำนวนพารามิเตอร์นะครับผมก็คือลำดับกับพารามิเตอร์นั่นเองก็คือเหมือนกับว่าเนี่ยมี 4 ตัวมี 3 ตัวหรือว่าไม่มีเลยเนี่ยแตกต่างกันมันก็เลยใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่แตกต่างกัน มันจะ error นะครับผมอย่างเช่นในกรณีนี้เราก็ก๊อปมาแปะเลย ไม่แตกต่างกัน ตัวล่างสุดจะ error แทนนะเพราะว่ามันจะบอกว่ามันมีไว้แล้วนะเนี่ยมันประกาศไว้แล้วนะ แล้วก็พารามิเตอร์เหมือนกันด้วยนะครับ แล้วถ้าเราลองแก้ชื่อดูล่ะ ชื่อแตกต่าง ชื่อตัวแปรแตกต่าง เกี่ยวกันไหมคำตอบคือไม่เกี่ยวกันนะครับ เพราะเวลาเรียกใช้เนี่ยเราก็แค่ยัดค่าลงไปใช่ไหมเราไม่ต้องสนใจว่าพวกเนี้ยมันชื่ออะไรใช่ไหมครับ เวลาเราติดต่อนะครับ แล้วประเภทตัวแปรล่ะเกี่ยวไหม ประเภทของลำดับตัวนี้เกี่ยวไหมคำตอบก็คือเกี่ยวนั่นเองเนาะ โอเคนะครับผมก็คือสรุปง่ายๆลำดับที่เป็นประเภทตัวแปรที่ไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นว่าเป็น int string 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 เนี่ย ต่อให้ 4 ตัวอย่างเงี้ย กับอีกตัวหนึ่งเป็น string ทั้งหมด 4 ตัวเลย ก็สามารถทำเป็นตัว overloading ได้เหมือนกันนะครับผมทำการทำ overload เนี่ยสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแค่ชื่อแตกต่างกัน แม้ว่า เป็น int string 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 แต่ว่าชื่อตรงนี้แตกต่างกันก็คือไม่เกี่ยวเนาะเพราะว่าเวลาเรียกใช้ผ่านภายนอกเราก็ไม่รู้จริงไหมครับ โอเคเนาะแล้วก็จำนวนที่รับเข้ามานะครับผมโอเคเนาะครับ แล้วก็เรื่องตัว constructor เนาะ constructor คือตัว method ที่ชื่อเดียวกับ class นั่นเองนะครับผมไม่ต้องมี void ไม่ต้องมีอะไรเนาะ เวลาเราสร้าง object เนี่ย ตัว constructor หรือว่า method ตรงนี้ก็จะทำงานนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมเนาะโค้ดก็ดู clean ขึ้นเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยว part ต่อๆไปเนี่ย เราจะทำให้มัน clean กว่านี้ได้อีกหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเรามาลองติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ